ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอพอดีช่วงนี้ติดภารกิจเยอะหน่อยนะครับก็เลยมาวิเคราะห์กลางดึกเลยนะครับผมก็สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเพิ่งจะได้วิเคราะห์นะครับผมช่วงนี้ติดภารกิจเยอะนะครับ มาดู crypto bubble ก็เป็นสีแดงๆนะครับก็บ่งบอกถึงการย่อตัวนะครับผมก็ตามคาดนะครับก็มีการย่อตัวนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่ ได้บอกไว้นะครับผมก็น่าจะมีการย่อตัวของหลายๆเหรียญนะครับผม เมื่อวันที่ผ่านมาก็ เหมือน roller coaster เลยครับเพื่อนๆ โอ้สไลด์ขึ้นสไลด์ลง อ่าเดี๋ยวก่อนไปดูกราฟมาดูหัวข้อข่าวคริปโตกันก่อนนะครับวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับในช่วงสองวันที่ผ่านมา <coughs> Apple เปิดตัว Vision Pro เอ อาร์ Headset ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ค่าธรรมเนียมในการลงทุน Ethereum ลดลงหลังจากกระแสนิยมในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม กลต.สหรัฐเดินหน้าฟ้อง Binance Coinbase เจาะลึกเกิดอะไรขึ้นกับตลาดคริปโต ทำไม PayPal Venture ถึงระดมทุนกว่า ห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ในบริษัทเว็บสามชื่อ Magic สรุป สาม ข้อหาสำคัญที่ เซกฟ้อง Binance อ๋อฟ้องอะไรบ้างก็เข้าไปอ่านกันดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวันที่ หก นะครับ เซกสั่งฟ้อง Coinbase ฐานตั้งกระดานเทรดผิดกฎหมาย ฉุดหุ้น bitcoin ดิ่งหนัก โอ้โห นี่นี่เองอาจจะเป็นสาเหตุในการย่อตัวของ bitcoin นะครับผม ChatGPT คาดการณ์อนาคตของ bitcoin หัวเรือ Cardano เตือนเรื่องปัญหาในการเทรดคริปโตจาก เอ ไอ rug pull สร้างความเสียหายสูงกว่าการแฮ็ก DeFi ในเดือนที่ผ่านมา โอ้ มี pool ไหนบ้าง <laughs> ถาม ChatGPT หก สิ่งที่ เอ ไอ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตภายใน สองพันสามสิบ Binance โต้กลับ ผิดหวังการตัดสินใจกลตสหรัฐย้ำสินทรัพย์ลูกค้าปลอดภัย bitcoin ร่วงหนักหลุด สองหมื่นหกพัน ดอลสะเทือนข่าวกลตสหรัฐฟ้อง Binance เนาะก็เป็นเรื่องค่อนข้างที่ จะทำให้หลายๆคนวิตกกังวลนะครับผมแต่เดี๋ยวก็จะผ่านไปเองนะครับผมไม่มีอะไรมาก เป็นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผม อีกไม่นานก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี มาดูในส่วนของกราฟกันเลยนะครับผมวันนี้วันที่เจ็ดตัวแรก bitcoin ไทยบาทนะครับ โอเค bitcoin ไทยบาท ในช่วง หนึ่งถึงสองวันนี้นะครับผม Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นมาอยู่โซนบนนะครับผมอาจจะมีการย่อตัวนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังไต่ขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆก็ บ่งบอกถึง โอกาสในการขึ้นและเตรียมตัวลงนะครับผมในช่วงวันสองวันนี้มาดู time frame day time frame day Stochastic อาร์ เอส ไอ ไต่ลงนะครับเพื่อนๆเอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ตัดลงนะครับเพื่อนๆ เออเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับน่าจะเป็นการขึ้น อีกสักรอบหนึ่งนะครับผมก็ขอให้ทะลุแนวต้านไปให้ได้นะครับก่อนที่จะย่อดีกว่านะครับถ้าหากทะลุ แนวต้าน เก้าแสนหกหมื่นหกพัน ไม่ได้เนี่ย มันมีโอกาสที่ จะย่อตัวลงไปเล่นข้างล่างเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ ก็น่าจะ เป็นการขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าแรงมากพอก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นไม่ผ่าน low ไม่ผ่าน high เดิมก็น่าจะเป็นการย่อตัวลงมานะครับ ก็อาจจะลงมาเล่นข้างล่างแถวแถว แปดแสนห้าได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็รอดูนะครับผม ก็มุมมองนะครับ bitcoin ก็มีโอกาสย่อตัวนะครับเพื่อนๆทิศทางเริ่มไม่ค่อยดีนะครับ อ้าว Binance นะครับตัวต่อไป <coughs> Binance ในช่วง หนึ่งถึงสองวันนี้เราก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ก็น่าจะเป็นสาเหตุจากข่าวนะครับผม Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปอยู่โซนกลางนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นทำท่าเหมือนจะตัดขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะเจอข่าวแล้วก็ตัดลงต่อนะครับเพื่อนๆก็บ่งบอกถึงการย่อตัวนะครับของ Binance อ่า ช่วงนี้ก็น่าจะย่อลงมาเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ ลุ้นนะครับไม่ให้หลุด แปดพัน ดีกว่านะครับสำหรับ Binance อืมถ้าไม่หลุด แปดพัน นี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ มีโอกาสไต่ขึ้นมาได้เรื่อยๆ แต่น่าจะเป็นการย่อตัวก่อนนะครับสำหรับ Binance ในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันนี้ Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นก็ ไต่ลงมาในโซนล่างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ตัดกันลงนะครับ ก็บ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับ Binance มีโอกาสย่อตัวนะครับเพื่อนๆ ก็แนวรับก็น่าจะที่ low เดิมไว้ก่อนนะครับ ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แปดพัน เนี่ยนะครับ อ่าตัวต่อไป lunc lunc อ่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ lunc ทิศทาง ก็มีการดีดตัวขึ้นลงเหมือน roller coaster นะครับเพื่อนๆแต่นะครับ ในช่วงวันสองวันนี้ Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นค่อยๆไต่ขึ้นไปที่โซนกลางนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นตัดขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็มีโอกาสลุ้นนะครับเพื่อนๆอ่า lunc ก็จะกลายเป็นตัวที่น่าจับตามองในช่วงวันสองวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปลุ้นในแนว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หกสี่เจ็ด เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ลุ้นนะครับก็ขอให้ lunc พุ่งไปไกลๆเลยนะครับ จะได้มีเศรษฐีเมืองไทยเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็ปลายทางก็อยู่ที่ หนึ่ง บาท อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ก็แล้วแต่คนนะครับผม แต่เป้าแรกนะครับก็ขอให้ทะลุ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก บาท ไปให้ได้ก่อนนะครับผม ในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันนี้นะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนบนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ค่อยไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยังมีการเก็บของอยู่นะครับเพื่อนๆ อ่า ก็มีโอกาสนะครับนี่ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นเดินทางของ lunc อีกครั้งนะครับเพื่อนๆ ก็มองว่า lunc มีโอกาสไปต่อนะครับเพื่อนๆ เป็นตัวที่น่าจับตามอง ustc ustc Stochastic อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Day นะค่อยๆซิกแซกอยู่ในโซนกลางนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะค่อยๆไต่ขึ้นนะครับผมก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางเหมือนกันนะครับสำหรับ ustc ในส่วนวัน สอง วันนี้ ustc เขาก็มีการขึ้นแล้วก็ลงนะครับเหมือน roller coaster เช่นกันนะครับผมตอนนี้ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นไปข้างบนนะครับอาจจะมีการ หักหัวนะครับลงมา แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นมีสัญญาณตัดลงนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นการย่อตัวเล็กๆนะครับ ก็ขออย่าให้ย่อหลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด แนวนี้นะครับ ถ้าหากไม่หลุด low เดิม หรือ ไม่หลุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็มีโอกาส พุ่งนะครับตาม LUNC ไปนะครับผมก็ลุ้นนะครับตัวนี้ก็น่าลุ้นนะครับ ก็ถ้ามีสัญญาณหรือว่าข่าว repeg มาเนี่ยไวๆนะครับถ้ามีการ repeg ขึ้นมาจริงเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้พุ่งไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับผม ustc นะครับผมก็อาจจะมีการย่อเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปตาม LUNC นะครับก็คาดว่าน่าจะไปตามกันนะครับสำหรับเทล่านะครับ ชิบะอินุในช่วงวัน สอง วันนี้นะครับก็มีการขึ้นแล้วก็ลงนะครับ <laughs> ทำท่าเหมือนจะออกตัวนะครับ แต่ก็ตกลงมาที่เดิมนะครับ Stochastic RSI นั้นก็อยู่ในโซนกลางหักหัวลงนะครับผม MACD นั้นก็ตัดลงนะครับบ่งบ่งบอกถึงการย่อตัวเช่นกันนะครับผมก็น่าจะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีโอกาสในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ Stochastic RSI นั้นก็ไต่ลงมาแล้วนะครับ MACD นั้นก็ตัดลงเช่นกันนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นการย่อตัวต่อนะครับสำหรับชิบะอินุนะครับผมก็เป็นการย่อตัวนะครับเพื่อนๆข้างล่างเลยนะครับเหรียญพวกนี้ต้องรอข้างล่างเลย IOST IOST ก็ยัง sideway ไม่หลุดอ้าวหลุด ศูนย์จุดสามศูนย์ มาได้นะครับเพื่อนๆก็มีการย่อตัวลงมานะครับส่วน Stochastic RSI นั้นค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ MACD นั้นก็ตัดขึ้นนะครับเพื่อนๆก็อาจจะมีการดีดตัวกลับไปอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ศูนย์จุดสามสอง ได้นะครับเพื่อนๆในช่วงวัน สอง วันนี้นะก็ลุ้นกันนะครับหรือถ้าดีๆ ก็ลุ้นให้ดีดตัวไปเลยก็ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆขึ้นไปสู้กับแนว ศูนย์จุดสี่หก นะครับผมก็สัญญาณ Stochastic RSI ใน Time Frame Day เนี่ยไม่ไม่ค่อยจะดีนะครับเพื่อนๆบ่งบอกถึงการลงต่อนะครับ MACD นั้นก็ตัดลงเช่นกันนะครับเพื่อนๆเอ่อก็อาจจะลงมาข้างล่างข้างล่างก็ ศูนย์จุดสองสอง นะครับเพื่อนๆก็ขออย่าให้ย่อเยอะแล้วกันนะครับน่าจะมีการย่อตัวอีกนะครับแต่อย่าย่อเยอะนะครับย่อสักนิดนึงแล้วก็ลุ้นดีดตัวไปให้ได้นะครับผมอ่าก็มองว่า IoT มีโอกาสย่อตัวแล้วนะครับกาล่าวันนี้กาล่าในช่วงวันสองวันนี้นะครับกาล่าโอ้ค่อนข้างออก sideway นะครับเพื่อนๆ Stochastic RSI นั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆมีการหักหัวลงมาเล็กน้อยส่วน MACD นั้นยังตัดลงอยู่นะครับเอ้ยตัดขึ้นนะครับเพื่อนๆเอ้าก็อาจจะย่อจบก็ได้นะกาล่าก็ low นี้เลยครับ low เดิมถ้าวันสองวันนี้ไม่หลุด ศูนย์จุดเก้า นะครับผมถ้าวันสองวันนี้ไม่หลุด ศูนย์จุดเก้า บาท ก็มีลุ้นนะครับเพื่อนๆมาดูในส่วนของ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับโอ้แต่ก็น่าจะหลุดนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นการย่อตัวนะเพราะว่า Stochastic RSI ใน Time Frame Day นั้นก็ไต่ลงมาแล้วก็ MACD นั้นก็ตัดลงนะครับเพื่อนๆก็บ่งบอกถึงการย่อตัวนะครับก็น่าจะมีการย่อตัวของกาล่าด้วยเช่นกันนะครับผม ดี เอ็กซ์ วาย นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหก นะครับเพื่อนๆ Stochastic RSI นั้นก็อยู่ในโซนล่างนะครับ MACD นั้นก็ตัดลงเช่นกันนะครับก็ถ้า ดี เอ็กซ์ วาย ลงมาเยอะๆนั้นก็อาจจะเป็นผลดีกับ cryptocurrency ก็ได้นะครับก็ลุ้นให้ ดี เอ็กซ์ วาย ลงมาด้วยก็ยิ่งดีนะครับผมก็สำหรับมาสรุปการวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม บี ที ซี มองว่าในช่วงวัน สอง วันนี้มีโอกาสย่อตัวลงต่อนะครับ อ่า บี เอ็น บี ก็มีโอกาสย่อตัวลงต่อเช่นกันนะครับผมส่วน LUNC เป็นตัวที่น่าจับตามอง หนึ่ง ตัวเลยนะครับผมก็ LUNC มีโอกาสเดินทางสวนกับ บี ที ซี นะครับส่วน ustc นั้นอาจจะมีการย่อตัวนิดนึงนะครับแต่ก็อาจจะวิ่งตาม LUNC ได้นะครับผมก็รอลุ้นกันนะครับสองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าจับตามองในช่วงนี้เลยนะครับที่มีโอกาสที่จะสวนทางกันกับ บี ที ซี ชิบะอินุนะครับก็มองว่ามีโอกาสย่อต่อนะครับส่วน IOST นะครับก็ลุ้นอย่าให้ย่อเยอะนะครับผมหรือว่าให้มีการดีดตัวขึ้นไปอยู่เหนือ ศูนย์จุดสาม ได้และ sideway ต่อนะครับก็จะมีโอกาสเดินหน้าต่อนะครับผมกาล่านะครับกาล่าก็อาจจะมีการย่อตัวนะครับเพื่อนๆก็ ลุ้นๆนะครับ อย่าให้ย่อเยอะแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกระดานเทรดนะครับ ก็ถ้าอยากสนใจ OKX ก็ลองดูนะครับ เพราะว่า OKX เนี่ย สำหรับคนที่สมัครจากลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีกล่องสุ่มฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ กล่องสุ่มฟรีค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับ มูลค่าสูงสุดเนี่ยถึง หมื่น ดอลลาร์เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองลองไปทดสอบสมัครกันดูนะครับ ก็จะมีกล่องสุ่มฟรีนะครับ ก็ลองลองลองจับกันดูนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับผมของผมก็ได้มาแค่ห้าดอลลาร์ <laughs> ก็เอาเอามาทดเอามาทดสอบเล่นดูนะครับ ก็ได้ใช้ได้ <coughs> ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย